สวัสดีครับ พบกับช่างงาม Smile IT Service นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องอาการลูกค้าเข้ามา ไอ้บานพับตรงฝั่งขวาแตกนะครับ นี่แต่ว่าคือตอนนี้ก็ <coughs> ช่างงามสามารถกลับมาใช้ได้ มีชีวิตอีกครั้ง นี่นะครับ ก็ทางร้านเราจะรับซ่อมได้หมดเลยครับพี่ไม่ว่า เป็นอาการแบบไหน ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อมา ทางเพจทาง พวก Official ทุกๆอย่างเลยครับ ก็เดี๋ยวช่างงามขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพจของทางร้านเรา ได้ทุก ทุกสาขาเลยครับผมขอบคุณครับ